มาในบทบาทพิธีกร
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้มาในบทบาทของพิธีกร Praew Talk ที วี ค่ะ โดยมีแขกรับเชิญทางสายสุขภาพทั้งสองท่านก็คือมิกกี้กับเกรทค่ะ
ค่ะมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ เป็นการเอ่อออก stage ครั้งแรกนอกสถานที่ของ Praew Talk ที วี ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ on stage สด
ดีค่ะว่าแอนโชคดีที่ว่าแอนสนิทกับทั้งคู่อยู่แล้ว ออกกำลังกายด้วยกันอยู่แล้ว การพูดคุยก็เลยทำให้ง่ายขึ้น แต่ก็อยากจะเชิญเขาทั้งคู่ไปในรายการเหมือนกันไป deep talk กว่านี้ค่ะ
ค่ะก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นสายวิ่งเหมือนเหมือนกันหมดเลยคะ
ใช่ค่ะ วิ่งวิ่งวิ่งเป็นหลัก
หัวหน้า
วิ่งราว
วิ่งราวคนนี้วิ่งราวอ่ะคนนี้วิ่งจริงจัง
ค่ะแต่ว่ามิกกี้ก็คือตื่นตีสามจริงเหรอคะ
เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนสมัยลูกตัวลูกยังเล็ก ก็ก็ตื่นเช้าเพราะว่าเราพยายามจัดการธุระตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็พอลูกโตขึ้นก็ตื่นสายขึ้น ก็สักตีห้าหกโมง
มาวิ่ง
ก็มาเล่นเวทมาออกกำลังกายแล้วก็อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เกรซน่าจะเป็นน้องใหม่ในแวดวง น้องใหม่ในการวิ่งไหม
หมายถึง ก็ปีสองปีครับแต่จริงๆก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าก็แบบออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา
ค่ะเป็นไงบ้างคะดีขึ้นไหมเอ่ยแบบพอได้ออกกำลังกาย
ดีครับดีแล้วก็เรียกว่ามีเป้าหมายในการออกกำลังกายในแต่ละวันแบบชัดเจนขึ้นแล้วก็มีความสุขและสนุกมากขึ้น
ค่ะพี่แอนเหมือนเป็นแกนนำตรงนี้เลยเป็นแบบไอดอลสาว ในการวิ่ง
ผมเห็นสาวๆมามีแต่คนบอกว่าไม่ได้มีไม่มีใครบอกว่าอยากแข็งแรงนะมีบอกว่าอยากวิ่งสวยเหมือนพี่แอน
อ่า
ทุกคนจะพูดแบบนี้
โอ้ดีใจมาก
รูปถ่ายพี่มันยังไงอะรูปถ่ายพี่
โอ้โห
เราก็ต้องหารูปที่ดีที่สุดในร้อยรูปอะค่ะ หาจังหวะที่เหมาะสมนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ หลายๆคนจะคิดว่าพี่แอนวิ่งทุกวันเลยไหมคะ
ไม่ไม่ทุกวันค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์ละสามวันค่ะ สลับกับ weight training ค่ะ สลับกับโยคะค่ะ
หลายคนอยากอยากแข็งแรงแบบพี่แอนอยากบอก
ก็อย่างที่มิกกี้บอกอะค่ะ คือต้องอาศัยความสม่ำเสมอ แล้วก็แอนอาจจะอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ร่างกายแอนตอนอายุ สามสิบห้า มันพังสุดๆ เราก็เลยอยากจะลุกขึ้นมาฟื้นคืนชีพใหม่ ก็ต้องสะสมแรงใหม่ สะสมความแข็งแรงใหม่ แอนมีจุดเปลี่ยนของชีวิต แอนเลยตั้งมั่นที่จะทำมัน แล้วก็วิ่งมา เอ่อ แล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ แต่แอนก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบมีจุดหักมุมของตัวเองในเวลาที่แตกต่างกัน แอนเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ที่เหมาะสมของแต่ละคนเอง แต่ก็ยังเชิญชวนที่อยากให้ทุกคนแข็งแรงค่ะ
ค่ะแล้วเรา เข่าพี่แอน
เข่าก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะ แอนจะบาดเจ็บจากการที่โอเคใช้มันมากในเวลานี้มันเป็นเรื่องปกติอย่างที่มิกกี้บอกว่าออกกำลังไม่มีไม่เจ็บ มันต้องมีเจ็บอยู่แล้ว แต่ว่าว่ามันทรุดไปตามวัยเนี่ยจะไม่ เพราะแอนก็ตรวจสุขภาพแอนก็แข็งแรงดีค่ะ
เกรทกับมิกกี้ก็แข็งแรง
ครับ
วันนี้ฟิตมากวิ่งทุกวัน
หมายถึงยังไง
เจอได้ตามสวนลุมและสวนเบญ
ไปดูหญิงเฮ้ย โทษโทษพูดอะไรไป
ไปไปหาสาวมาคะตอนวิ่ง
อ๋อไม่เลยครับผมแบบไปวิ่งเนี่ยสวนลุมอย่างเงี้ยครับแมวเยอะครับผมวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วก็ดูแมว ใช่แล้วมันสวนรถไฟใกล้บ้านอะไรเงี้ยครับสุขภาพดีเรื่อง ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเลย
สมาชิกวิ่งตอนนี้มีใครบ้างคะ
อ่าสมาชิกวิ่งมีใครบ้างเล่าสิ
ไล่หน่อย
สมาชิกที่วิ่งเหรอฮะจริงๆเนี่ยพี่แอนจะเหมือนแกนนำ พี่แอนจะพี่แอนจะอยู่สวนเบญบ้างสวนลุมบ้างผมอะบ้านไกลแต่ว่านานๆอยากได้รูปสวยๆก็ไปวิ่งกับพี่แอน เราก็จะได้รูปสวยเราวิ่งออกกำลังกายให้ท่าวิ่งที่ถูกต้องแข็งแรงด้วยรูปสวยด้วย แล้วก็เชิญชวนคนมาออกกำลังกายด้วย
ค่ะ
มิกกี้ได้วิ่ง
ไปด้วยกันครับไปด้วยกันก็ถ้าวันไหนนัดกับพี่แอนตารางลงกันก็ไปด้วยกันคือจริงๆอย่างที่พี่เกดบอกเราไปนะเราวิ่งหนึ่งวันเราได้รูปมาลงเป็นอาทิตย์
ลงเลยเป็นอาทิตย์อะค่ะ
เป็นไง
แต่แต่ไม่ใช่เราก็ไม่ได้เอารูปมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะคือเราเอารูปเนี่ยมาวิเคราะห์ร่างกายตัวเราเองคือเราเอามาดูแล้วเราจะได้ปรับได้ถูกว่า
เออ
คือถ้าสังเกตเนี่ยผมชอบไปวิ่งเนี่ยเพราะว่าผมชอบไปดูสรีระคน ผมชอบไปดูว่าคนเนี้ยทำไมวิ่งขาเป๋ทำไมคนนี้วิ่งขาบิดทำไมคนนี้วิ่งแล้วดูเหนื่อยง่ายทำไมคนนี้วิ่งแล้วมีเสี่ยงที่จะเจ็บเพื่อที่ผมจะได้เอามาวิเคราะห์กับสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเราเอามาพัฒนาคนอื่นต่อครับ
เขาสามารถจับได้ทุกจุดเลยว่าเราผิดตรงไหน
ก็คือ แอบแอบแอบไปเก็บข้อมูลไปเก็บข้อมูล
ลึกซึ้งมากๆ
ก็จริงๆการออกกำลังกายมันก็มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น แต่แต่แน่นอนสิ่งที่เราเห็นก็คือทุกคนมีความสุขเวลาได้ออกกำลังกายครับ
อืม
พี่แอนฝากฝากรายการ Praew Talk พี่แอนหน่อย
ก็ Praew Talk ที วีนะคะ ทางอมรินทร์ ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ทาง ออนไลน์ YouTube นะคะ ของ แพรว Magazine นะคะ แล้วก็แพรว Podcast ค่ะ
ฝากอะไรไหมคะ เมื่อไหร่จะมาเป็นแขกรับเชิญพี่แอนคะ
เดี๋ยวมา deep talk กันหน่อยนะทั้งคู่เลยอะ
ได้เสมอครับ ได้เสมอ
ได้ครับได้ครับ
จริงๆสองคนเนี่ยเขามีเรื่องเป็นความลับที่มันไม่สามารถเปิดเผยที่ไหนได้ แต่ด้วยความที่แอนเป็นเจ๊ใหญ่ของวงการแอนก็จะ
จัวจัวอย่างนี้เขาเรียกจัวหัวก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองครับก็ออกกำลังกายนอกจากชีวิตจะสดใสแล้วร่างกายแข็งแรงด้วย
พี่แอนจะถามอะไรเกรทนะคะถ้าไปออกรายการเมื่อไหร่มีแฟน
มันลึกกว่านั้นค่ะ
เอาอีก
พี่บอกได้เลยว่าลึกกว่านั้นแน่นอน
ผมไม่ตอบ
แต่แต่ว่าเสื้อสวยจังเลยชอบ
อ่ะขอโชว์เสื้อหน่อยนี่อะไรคะ
เสื้อแบรนด์ผมเองครับขายเสื้อครับผมเร็วๆนี้เจอกันครับ
นี่ก็มีของขายตลอดอะค่ะ
ทำมากี่คอลเลกชันแล้วอะ
สามครับสามแล้วก็มีหมวกมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
แล้วขายได้ไหม
ขายได้ดีใจมากแฟนคลับผมซื้อนี่แฟนคลับใส่เสื้อผมมา
เพราะว่าคนรักแมวเยอะใช่ไหม
เห็นนะ คนรักแมวเยอะ
อ๋อ
นอกจากคนรักแมวเยอะแล้วคนรักผมก็ยังเยอะเหมือนกัน เขาอุดหนุนเพราะเขาอาจจะเขารักผมก็ได้
เขาก็น่ารักนะมีอะไรให้แบบว่าเราติดตามตลอด
ฝากครับติดตามใน ไอ จี ครับ
จ้ะมีหมดยกเว้นแฟน
ฮะ
มีหมดยกเว้น มีหมดยกเว้นแฟน
ใช่ครับยัง
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ
สักหน่อยก็เอานะ
นิดนึง
แต่ทุกคนดูเป็นห่วงอะการไม่มีแฟนของเกรทมาก มันน่าเสียดายนะ ถ้าเขาจะจบแบบอยู่คนเดียว
จริงเขาหล่อขนาดนี้